โลกเราผันแปรเปรแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย เกิดมาแล้วไม่แคล้วสักรายบทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องดอกความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อปราดเพียงซ้ำอย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปรดใจเยาะเย้ยก่อนหนักก่อนเบา ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใจจะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกิดเปล่า เพราะว่าเขากับเราไม่วายไกลตายทุกเวลายังชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา พาไปหาที่ปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด
สวัสดีทุกคน ขณะเดินทาง ได้ฟังวิทยุ ก็เลยมีประเด็นที่จะ พูดคุยกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะ ก็เรื่องของ คนเสมอกัน คนเท่ากันนะไงทุกคน ฟังดูแล้วฟังหลายครั้ง แล้วก็ฟังหลายคนนะ เราเริ่มสับสนแล้ว ที่บอกว่าสับสนเพราะอะไรล่ะ เรื่องของคนเท่ากัน เรื่องของคนเสมอกันเนี่ย อย่าเอาไปสับสนกับเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของหน้าที่ ยังไงล่ะ เรื่องของคนเท่ากัน เรื่องของคนเสมอกันเนี่ย เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็คือเกิดเป็นมนุษย์แล้วต้องมีศักดิ์ศรี เป็นศักดิ์ศรีอย่างมนุษย์น่ะ ไม่ใช่ศักดิ์ศรีที่ต่ำกว่าแมว แมวก็มีศักดิ์ศรี ที่ควรจะเป็นของแมว มนุษย์ก็มีศักดิ์ศรีที่ควรจะเป็นของมนุษย์ แล้วอะไรล่ะ เป็นปัจจัยชี้วัดศักดิ์ศรีของมนุษย์อ่ะ ก็สิทธิยังไงอ่ะ สิทธิของมนุษย์อ่ะ ที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนน่ะ แล้วประกอบไปด้วยอะไรมั่งล่ะสิทธิของมนุษย์อะ ที่จะจะต้องมีมาตรฐานอะไม่ต่ำกว่า ที่มนุษย์พึงมีพึงเป็นนะ สิทธิของมนุษย์ ก็ได้แก่ สิทธิในชีวิตสิทธิในร่างกายสิทธิในอนามัย และสิทธิในเสรีภาพอย่างไง แล้วรัฐต่างๆก็ออกกฎหมายมา รับรอง และมีกระบวนการคุ้มครองให้เป็นไปตามกฎหมายด้วย จึงเรียกว่าการรับรองและคุ้มครองรับรองคือรับรองโดยกฎหมายเมื่อมีกฎหมายและมีกระบวนการเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายจึงเรียกว่าคุ้มครอง รับรองและคุ้มครองรัฐต่างๆก็ก็ทำ ตรงนี้ไงที่เรียกว่าคนเท่ากันคนเสมอกัน ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ย คนเสมอกันคนเท่ากันคือตรงนี้ไง แต่คนละเรื่องกับ ตำแหน่งหน้าที่นะ ตำแหน่งก็มีตำแหน่งตามธรรมชาติ เช่น ตำแหน่ง คุณพ่อ ตำแหน่งคุณแม่ ตำแหน่งสามีตำแหน่งภรรยาซึ่ง คนที่มีตำแหน่งเป็นพ่อก็มีหน้าที่ คนที่มีตำแหน่งเป็นแม่ก็มีหน้าที่ คนที่มีตำแหน่งเป็นสามีภรรยาต่างมีหน้าที่ทั้งนั้นรวมทั้งคนที่มีตำแหน่งเป็นลูกด้วย เหล่านี้คือตำแหน่งตามธรรมชาติแล้วก็หน้าที่ตามธรรมชาติซึ่ง มนุษย์เป็นสัตว์สังคมก็ออกกติกาที่เรียกว่ากฎหมายมารองรับ ความจริงตามธรรมชาตินั้นด้วย และด้วยมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ก็มีตำแหน่งที่ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ เช่น ตำแหน่งหัวหน้าพรรค อาจจะบอกว่าพัฒนามาจากธรรมชาติก็ได้เอาละ เป็นตำแหน่งที่เกิดจาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเห็นไหม เมื่อเป็นหัวหน้าพรรคตามตำแหน่งแล้วเนี่ยก็จึงมีหน้าที่ เมื่อมีหน้าที่แล้วเนี่ยทำหน้าที่แล้วเนี่ย จึงจะต้องมี เครื่องไม้เครื่องมือหรือดาบอาญาสิทธิ์เพื่อสามารถทำหน้าที่นั้นได้ก็เรียกว่าอำนาจไง อำนาจของหัวหน้าพรรคไง ตำแหน่งหัวหน้าพรรค มีหน้าที่จะทำหน้าที่นั้นได้จะต้องมีอำนาจด้วย เห็นไหม คนละเรื่องกันนะ คนเรื่องกันกับคนเท่ากันคนเสมอกันนะ ที่ผ่านมาจึงพูดกันสับสนมาก เราไม่เชื่อว่าจะไม่รู้จะไม่เข้าใจอ่ะ แต่อาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าพูดออกมาก็ทำให้สังคมอ่ะ สับสนเมื่อสับสนก็จะเกิดการ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันจะโต้แย้งกัน และสังคมมันจะร้อน มันจะขัดมันจะแย้งกันน่ะ หรือว่าคนบางคนคนบางกลุ่มนั้นได้ประโยชน์จากการที่สังคมขัดแย้งกันน่ะ ก็ต้องถามไป แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ เรื่องของกติกา การ กำหนดกติกาหรือบัญญัติกติกาออกมาใช้ กระบวนการ กติกานั้นอาจจะเรียกว่ากฎหมายอะไรก็ตามนั่นแหละ เรื่องการบัญญัติกฎหมายออกมาใช้ก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง เมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือกระบวนการบังคับใช้กฎหมาย ตอนนี้ มันมีสิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า มี กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งนั้นน่ะ ฟังเขาพูดแล้วน่ะ ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเอ๊ะในมุมมองของเขาเนี่ยกฎหมายเป็นเรื่องที่พลิกฝ่ามือเลยนะ อยากจะออกกฎหมายวันนี้ก็พลิกฝ่ามือปั้งพรุ่งนี้ใช้บังคับได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยกว่าจะออกได้เนี่ย จะต้องมีการศึกษานะ ว่ามีประเด็น อะไรต่ออะไรบ้าง เช่นมีร้อยประเด็นร้อยประเด็นนั้นจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ที่ว่าประมวลแล้วเนี่ย ประมวลแล้วเนี่ย มีกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนนั้นนะมีวิธีการอย่างไร รวมทั้งหมดทั้งสิ้น เรียกว่าเป็นกระบวนการนะนะ ต้องศึกษากันอย่างละเอียดรอบคอบก่อน โดยเฉพาะแม้ว่าจะเป็นกฎหมายที่ดีในอุดมคติอุดมการณ์จริงๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างสูงก็คือ เหมาะสมกับกาลเทศะหรือไม่ กาลเทศะก็จะบอกอีกหรือจะพูดอีกในอีกในหนึ่งก็คือว่า มัน ขัด แย้งกับวิถีปกติปกติของสังคมปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้นี้ มากไหม เพราะกฎหมายเนี่ยสร้างมาเพื่ออำนวยความสุขให้กับสังคมนะ แต่ถ้าเกิดประเมินดูแล้วกระบวนการต่างๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่สงบ ต่อสังคมเนี่ย เช่นในสมัยหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ยสังคมในความเป็นจริงเขาก็ยังกินหมากกันอยู่ ก็เลยออกกติกาบอกห้ามกินหมาก และในสมัยนั้นเนี่ยนะ อยากจะ นำสมัยเหมือนต่างประเทศเขา ก็ออกกติกาบอกว่าถ้าออกจากบ้านต้องใส่หมวก เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ออกก็ออกได้บังคับก็บังคับได้แต่ออกมาแล้วเนี่ย เป้าหมายของกฎหมายจริงๆคือต้องสร้างความสงบสุขอำนวย ให้เกิดความสงบสุข แต่ถ้ากฎหมายนั้นน่ะ จะดีปานใดก็ตามแต่แต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ย มันขัดหรือแย้งกับวิถีปกติเกินไปจนกระทั่งเกิดความไม่สุขไม่สงบนั่นน่ะ ก็ยังไม่ควรออกเพราะฉะนั้น เมื่อศึกษาความจริงแล้วเนี่ยกระบวนการยังไงขั้นตอนยังไงวิธีการยังไงเนี่ยมันจะดีเด่ปานใดก็ตามแต่แต่ดูแล้วเนี่ยยังไม่เหมาะสมกับกาลเทศะปัจจุบันเพราะมันขัดมันแย้งกับวิถีปกติปัจจุบันเนี้ย มากเกินไป ก่อให้เกิดความไม่สุข ของสังคมความไม่สงบของสังคมเขาก็จึงยังไม่ออกไง ที่เราเคยเล่าให้ฟังไง ว่าท่านปรีดีบอกว่า สมัยท่านน่ะสมัยเป็นหนุ่มท่านมีอำนาจน่ะ ท่านคิดเร็วเกินไป จนกระทั่งคนส่วนใหญ่ตามไม่ทันนั่นไง นั่นไงก็เป็นตัวอย่างไง หรือท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านเขียนบทความลงในสยามรัฐเราเป็นคนอ่านเองนะ ในเรื่องของสังคมที่ไม่เข้าใจนั่นน่ะ หลังจากสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยสังคมเข้าใจว่า สิทธิเสรีภาพ กระจรกระจายไปทั่ว ทำอะไรก็ได้ตามตามใจแท้ ท่านบอกถึงขนาดที่ขึ้นรถเมล์ขึ้นเรือเมล์ก็ถือเป็นสิทธิเสรีภาพไม่ต้องจ่ายอัด ท่านบอกเป็นช่วงที่สิทธิเสรีภาพฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย เพราะฉะนั้นโบราณที่พูดถึงกาลเทศะ ปัจจุบันก็ยังนำมาใช้และเป็นเรื่องจำเป็นจะต้องนำมาใช้ ไม่งั้นไม่เกิดผลดีต่อใครเลย และก่อนออกกฎหมายเมื่อศึกษาข้อเท็จข้อจริงต่างๆแล้วเนี่ยศึกษาจากใครล่ะ ศึกษาจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้ว stakeholder ผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องต่างๆรอบด้านแล้วเนี่ย จึงเกิดพิมพ์เขียวขึ้นมาไงพิมพ์เขียวในข้อเท็จข้อจริงอะ ว่ามีกระบวนการยังไงอะขั้นตอนยังไงวิธีการยังไงเป็นโครงสร้าง ข้อเท็จจริงของกฎหมาย เมื่อได้โครงสร้างพิมพ์เขียวตัวนั้นแล้วจึงแปลงโครงสร้างพิมพ์เขียวตัวนั้นไปสู่โครงสร้างทางกฎหมายก็คือกระบวนการ บัญญัติกฎหมายเป็นมาตราหนึ่งมาตราสองอะไรก็ตามแต่ แล้วเมื่อกฎหมายนั้น ผ่านกระบวนการบัญญัติออกมาบังคับใช้แล้วเนี่ย นักปฏิบัติการทางกฎหมายหรือผู้ใช้กฎหมายเนี่ย จึงแปล ข้อกฎหมายนั่นนะ พิมพ์เขียวทางกฎหมายนั้นนะกลับไปสู่ พิมพ์เขียวข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง ว่ากฎหมายฉบับนี้มีกระบวนการยังไงขั้นตอนยังไงวิธีการยังไง โดยไม่จำเป็นต้องจำมาตรานะ เว้นแต่ว่าเมื่อจะนำไปใช้ ในทางกฎหมายจริงๆจึงหันกลับไปดูว่ามาตราอะไรว่ายังไง เพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ย เหมือนกับสร้างง่ายอ่ะ อยากสร้างก็สร้างเลย แล้ว มีข้อเท็จข้อจริงนำเสนอสังคมเนี่ยเท่าไม้จิ้มฟันอ่ะ เราฟังดูแล้วนะแต่พูดใหญ่โตมโหระทึกเหมือนกับ เท่าเรือรบเลยอ่ะ มันทำให้เห็นนี่คือการทำงานระดับนิติบัญญัติแห่งรัฐนะทุกคนนะ มีความรู้แค่นี้นะ เมื่อมีความรู้ แค่นี้เนี่ย แล้วไปเสนอออกกฎหมายอย่างนั้นน่ะ มัน เมื่อมองคนที่มีพรรษาแก่ๆกล้าๆเนี่ยสมรรถนะในส่วนที่เรียกว่าประสบการณ์เนี่ย พอฟังแล้วเราโอ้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 ยอมรับเรายอมรับเป็นครูพักรักจำเลย แต่ นักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งอะเราบอกเลยว่า ในเรื่องของสมรรถนะนะ ต้องหาประสบการณ์อีกนาน ถ้าขี้เกียจ ก็อีกยาวเนี่ย กว่าเราฟังแล้วจะเป็นครูพักรักจำของเราได้อะ แต่ ถ้าขี้เกียจก็อีกยาวไกลอะ ถ้าขยันหน่อยก็ต้องใช้เวลาอีกเยอะเลยอะ โอเคนะ พูดแค่นี้ก็แล้วกันขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง
ความเปลี่ยนแปรเปลี่ยนที่ในโลกเรา ทั้งเขาทั้งเราก็คงจะเห็นด้วยกัน ไม่เที่ยงไม่แท้ ปรวนแปรทุกวัน ผลัดเปลี่ยนแปรผันยิ่งหานับวันมาคน โลกเราทุกวันผลัดเปลี่ยนแปรผันง่ายได้ ทั้งหญิงทั้งชายไม่ดีไม่ร้ายเจือปน แต่ก่อนเศรษฐี เดี๋ยวนี้สิจน ผลัดเปลี่ยนเวียนวนจะแน่จะไหนกับโชคโลกเรา เรานี่ก็เหมือนเวทีที่กว้างใหญ่ เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ว่าหนึ่งคนเสียทีเปล่า เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกันละครของโลกมีโทกมีทุกข์สุขปน คลุกเคล้าระคนชั่วดีเจ็ดหนปนกัน อยู่ๆก็ร้ายเราหายไปพลัน ผลัดเปลี่ยนแปรผันความดีเลวนั้นช่างกลับช่างกลาย